ยิงฟันไหม ยิงฟันเห็นฟันเลย โอ้โห เห็นฟันดิเอาให้เห็นฟันเลยดิแม่ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ยิงฟัน นี่ โอ้โห ตาแป๋วเลย พรุ่งนี้กินอะไร พรุ่งนี้อยากกินอะไร
กินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่างเลย เอาก๋วยเตี๋ยวหรือเอาข้าวต้ม เดี๋ยวทำน้ำซุปมาให้กินเอาไหม เอาซุปจืดๆใช่ป่ะ หรือเอาต้มยำรสจัดๆ เอาอะไร เอาจืดๆหรือเอารสจัด
รสจัดจัด
ๆเหรอชอบกินแซ่บๆใช่ไหม ใส่พริกเยอะๆป่ะ ใส่พริกไหม ใส่พริกเปล่า คิดนะเอาถามใส่พริกเปล่า รสจัดๆนี้ใส่พริกป่ะ ใส่หรือไม่ใส่ <laughs> เตียงนู้น เตียงนู้นเขาบอกไม่ใส่ คุณยายเขาบอกไม่ใส่พริก ถามแม่คุณยายเขาบอกไม่ใส่พริก